ทรัพย์สมบัติทุกสิ่งทุกอย่างเพียงสักอาศัยนิดเดียว
อืม
อาศัยที่เรามีชีวิตอยู่
เดี๋ยวแม่ชีอุ๊จะพาไปดูตู้กระจก
นี่แม่ ใช่นี่ไหม
สำหรับใส่
ทำไมไม่ตึงแท้
กระดูกของคุณแม่
สงสัยล็อกข้างในเปล่าแม่
ล็อก
ล็อกข้างใน
ไหนหลวงพ่อ
ต้องไปเปิดทางหน้านู้น
นู่นหลวงพ่อไปกวด
เปิด
ทางหน้าดีกว่าไป
นู่นไปเปิดข้างในก่อนแม่
โอ้เราไปเปิดไปให้แม่เข้าตรงนี้ แล้วนี่เปิดตรงนี้เนอะข้างหน้านี่นะ
ลงถามแบบ
นี่นะ
เฟืองมัด
แม้ศาลาหนาปฏิบัติเจนดัว
จ้ะหลวงพ่อก็สวดมนต์นี่แหละสวดแล้วนั่งภาวนา
อ๋อ แล้วท่านก็ภาวนานั่งด้วย
จ้ะ
อ๋อนี่รอยหลวงปู่สุภ
นี่ลงแก้วอะไรหลวงพ่อใช่หลวงพ่ออยู่วัดใน พระไอ อะไร
อืม
ท่านมาขอ หลวงพ่อทองน่ะหลวงปู่ทอง
อ๋อ ครับ อ๋อนี่ตู้ก่ระจก
นี ลง นี่แหละก็ทำที่แขวนกระดูก
แขนกระดูกเลยใช่ไหม
แขวน ไม่จ้ะที่แขวนนั่น
อ๋อ อ๋อเป็นที่แขวนเลย
ที่แขวนกระดูกและได้รูปมาก็
อันนี้
ให้นั่นก็มาตั้งนี่แหละกระดูกก็อยู่นี่
อ่า เออ
รูปก็ตั้งอยู่นี่ใช่ไหม
เดี๋ยวขอชื่อไปด้วยให้เขาพิมพ์ลง
จ๊ะแม่อุสามิตรสรัญญานนท์
ชื่อ เดี๋ยวจดจะเป็นอะไรจะได้เขียนไว้ใต้รูป
จุด จะได้เขียนไว้ตายลูกเดี๋ยวไม่มีปากกาดิแม่
แม่อุสา จะได้ทำ แม่ไม่ได้เอาหนังสือมาได้ไม่ได้เอาปากกามาด้วยมีตู้ใส่กระดูกแกะเนี่ยกระดูก
อืม อืมแกทำเอาไว้
แล้วหมดต้องบูชา
อืม
คือก็ทำกระดูกไป กระดูกเรื่องก็มีไม่รู้เป็นที่นี่
แม่ดูอ่ะ
ให้แม่จดให้จ้ะ จ้ะ หลวงปู่เขาเกะไม่นอนเลย แต่แกไม่ค่อยได้นอนหรอกมีแต่สวดมนต์ค่ะการสวดมนต์
อืม นี่ท่านก็ภาวนาสู้เนี่ย
ฮะ
ท่านก็ภาวนาตลอด
นี่มีแต่ภาวนาตลอดเลยกวาดลานรับพุทโธไปเรื่อย
อ๋อ
ก็ได้พุทโธอีก
อืม